สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดตะเผาะนะครับมื้อนี้ นี่เลยสิเอามาแกงใส่ผักอีตู่กำลังงาม แบบนี้เลยนะครับ ได้หลายพอสมควรมื้อนี้ เกินคาดนะครับ บ่ได้ไปเห็นไว้ก่อน แต่ไปตามลายนะครับ คิดว่าสิเกิดแน่นอน พอเห็นลายหม่องเริ่มออกนะครับ แต่ก็เป็นตามที่คาดนะครับ นี่ ก็สิโผล่พ้นดินขึ้นมาให้เห็นนะครับ เฮาอาศัยประสบการณ์นะครับ ที่เคยเก็บมา สิรู้ว่าเห็ดเขาสิอยู่แบบใดเวลาเขาเกิดนะครับ นี่ก็ยังบ่โผล่พ้นดินนะครับบัดนี้ เห็ดทั่วไปที่โผล่พ้นดินขึ้นมาเห็นดอก เขาจั่งสิสามารถเหลียวเหลียวเห็นนะครับ แล้วก็จั่งสิเก็บเขาได้ แต่เห็ดเผาะเห็ดถอบนี่เขาสิอยู่ฝังอยู่ในดินนะครับ นี่ สิไปหาบริเวณใดจั่งสิสังเกตได้ว่ามันสิมีเห็ดหมู่นี้ออกนะครับ มันสิมีเชื้อเก่าๆมันที่มันเคยแตกเป็นดอกแก่ดอกหยังนะ ให้สังเกตนะครับ เป็นเปลือกเปล่าๆที่ว่ามันโผล่พ้นพื้นมาแล้วก็แตกเป็นดอกแก่ไป แถวนั้นสิมีเห็ดเผาะอยู่นะครับ ก็พยายามสังเกตเบิ่งดีๆ ดินมันสินูนแล้วก็แตกระแหงนะครับ เฮาก็สังเกตดีๆนะครับ นี่ งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดอกเขาที่บ่บ่ตั้งอยู่บนดิน ให้เฮาสามารถสังเกตเห็นได้เวลาเข้าโคกป่านะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าฟลุกพอสมควรนะครับ นี่ มีแต่ดอกอ่อนๆเลยครับ เห็ดรวมก็สิได้มาบ่หลายเห็ดนะครับ ได้เห็ดถ่านอยู่หมู่สองหมู่นะครับ แต่ว่าจำนวนนี้ที่หม้อแกงหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม